สีน้ำเงินเหรอ เป็นอะไรอ่ะ โอ้เป็นคนดี เอาไหนดีอ่ะ
เวลาฟังคำสั่งของฉัน
อันที่เป็นเตาเวลา ไว้แจ็คต้องเดาหูนะ ถ้าเดาผิดชีวิตเปลี่ยนนะ เหมือนไว้แจ็ค วันท้าอยู่นั้นทีมต้องที่ดีต่อไป หาชีวิตจากเรียกตัดต่อแล้ว ท่อนแบบ เดี๋ยวจะไปด้านไปปรับอุณหภูมิ โอเคผ่าน มีคนตายที่เปล่าอ่ะ ไม่มีคนตาย สีเหลืองอยู่ สีแดงนั้นอยู่ สีชมพูอยู่ เฮ้ย มีสีขาวตายแล้ว เราร้อนเนี่ย สีขาวตาย
เฮ้ย ตายอย่าเข้าตายมัน จะโหวตนะเพื่อน โหวตไอ้ฟ้าโหวตไอ้ฟ้าโหวตไม่โหวตมัน มันบอก เฮ้ยคือเราจะบอกว่าอยู่ดี โหวตนั่นโหวตไอ้นั่น พอทีเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะสีขาวก็ตาย
ใช่
น่าจะเป็นซึงหงอคงแปลงร่างเป็น quest ไว้อ่ะแอบซ่อนอยู่ทางทางนึงอ่ะแล้วก็ฆ่าแล้วนักย้อนเวลาก็ ย้อนเวลา
โอ้ได้
เปลี่ยนเป็นหรือเปล่าโป้ยอ่ะ
โหวตนั่นนะผมข้ามนะผมไม่รู้
เราจะไม่อยู่อะเพราะว่ามีผีขาวตายอ่ะ
โหวตนั่นโหวตไอ้ฟ้า
ฟ้าไหนอ่ะ
ตอนนี้มี อ้าว นี่ออกไปตรงนี้
ฟ้าไหนอ่ะ น้ำเงินนะวะ ฟ้าจะเป็นน้ำเงิน ผู้ย้อนเวลาปันสามารถนั้นได้ แต่เจ็บป่ะนะ เพราะว่าเจ็บย้อนเวลาอย่างว่าเวลาสำคัญที่สุดอย่า อย่าตอนที่ อยากคุยพาตอนคือ ตอนที่อันนะ พาตอนที่ตึ๊ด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 นะไม่เอานะ สีเหลือง มีอีกคนนะเป็นหมดคนจับ อ๋อ เอาไฟ สี สีแดง สีแดงสีแดงสีแดง มาเป็นตุ่มสีเหลือง มีผีปอบด้วย เอาสีเหลืองตายสีเหลืองต้นจริง โอเค ฮัลโหล เอา
อ้าว
กินศพแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลผมมาละ
เหรอ โอเค
ผมขึ้นไม่ได้ พี่กิมผมตายสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าสี สีนั้นนั้นอยู่มีสีชมพูอยู่ พอเจอศพเฮ้ยผีปอบนี่มีผีปอบนี่หว่า ผีปอบกินศพไปหนึ่งศพแล้ว สีขาว สีแดงนั่นไปอ่ะ ว้า
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ยังไม่ตายเลย ยังแบบเลย
เออทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เอานายตายแล้วเหรอ ฮัลโหล
ออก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 
เฮ้ย เอาตายแล้วเหรอ สีแดงตามทำไมอ่ะ
แดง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 เหรอ ได้เลยโหวตคนแรกโหวตคนโหวต
แดงสองวัวเลย หาเพื่อนมีตันตันเพื่อน วัวทำไมอ่ะว่าเราอยู่อ่ะ
เรา
เอาแดงไป
คนตายของคนแน่เปอร์ แดงอ่ะ
กินแดงนะ
เออนะโคจริงเหรอ
ชนะ
เจออะไรเลย ขอได้เบอร์เหรอ โอ้ฉันเล้งสิบแล้ว
เออ เย้
ต่อได้